สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แตงมาพร้อมกับเทรนเนอร์ ซึ่งวันนี้มีทีเด็ด เดี๋ยวเราจะมาดูว่าท่าจระเข้ฟาดหางในตำนานเทรนเนอร์คนนี้จะเป็นลักษณะอย่างไร แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวขอเชิญเทรนเนอร์เลยค่ะ
ครับผมวันนี้จะมาสอนการใช้จระเข้ฟาดหางนะครับเนาะแต่จะสอนง่ายๆครับผม ก็เวลาเราเตะคู่ต่อสู้ใช่ไหมเดี๋ยวอธิบายหน่อยครับเนาะเวลาเตะคู่ต่อสู้เราถ้าเราเตะไม่โดนเนี่ยครับเราเราเตะปุ๊บใช่ไหมครับคู่ต่อสู้จะมามาต่อยเราหรือว่ามาเตะเราซ้ำแต่ถ้าเรามี มีสองต่อหมายถึงว่าแบบมีฟาดหางเข้าไปครับแล้วเขามาต่อยเราเราจะฟาดหางโดนเขาพอดีเลยครับผม คู่ต่อสู้ก็จะแบบเสียจังหวะแล้วก็จะโดนเราโต้กลับเนาะง่ายๆนะครับ ดูนะครับผมก็ยืนยืนมวยธรรมดาครับผมเตะเตะปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงใช่ไหมครับแล้วก็แค่ ฟาดหมุนข้างซ้ายนะครับแค่นี้เองเดี๋ยวจะทำให้เร็วๆนะครับเนาะ ครับผมง่ายๆครับ หนึ่งสองสามเตะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ พร้อมได้เอ้ยเองก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ลองดูพี่บูทำบ้างครับว่า
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองดู ซึ่งมันก็ไม่เห็นจะน่ายากตรงไหนเลยใช่ไหมทุกคนถ้าอะไรเนี่ยวัยสี่สิบอย่างเรากระดูกแบบนี้เราก็ทำได้แน่นอน
ลองดูเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะท่าที่หนึ่ง
ถอยถอยไปหน่อย
ต้องยืดก่อนไหมเทรนเนอร์สำหรับคนอายุเยอะท่านี้แนะนำต้องยืดบริเวณขาให้เยอะๆเลยนะแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเราเราต้อง
แล้วก็แบบนี้ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มเตะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังด้วย
ด้านหลังด้วยนะคะ อืดหลังจากนั้นเอาไม่เป็นไรนอกกรอบค่ะทำได้อายุสี่สิบยังฟิตอ่ะเริ่มกันเลยค่ะฮึ
หมุนอ้าวลืมหมุน
ถูกไหมเทรนเนอร์ ยังเหรอขออีกรอบนะ
มัน ใกล้เคียงครับผมมันไม่ต่อเนื่อง
โอเคขออีกหนึ่งรอบค่ะแก้ตัวพุช
ถอยไปครับถอยไปหน่อย
โอเคพุช
เออ เออได้ได้ครับได้ครับ
สำเร็จท่านี้ได้อะไรบ้างคะเทรนเนอร์ไม่ออกสาระนิดนึง
ก็ มันมันเป็นการอ่าโต้กลับนะครับเนาะสมมติ
เอวหรือเปล่าคะ
ครับผมใช่มันจะได้เอวด้วยครับผม แต่ว่าเราเราเตะคู่ต่อสู้อย่างนี้ใช่ไหมครับเตะปุ๊บอย่างเงี้ยมันแล้วคู่ต่อสู้จะต่อยกับผมไหมจะต่อยไหมต่อยต่อยข้างมันมาปุ๊บมันก็จะโดนใช่ไหมมันก็จะโดนพอดีเลย
โอเค
มันก็จะแบบเป็นแบบ
โอเคเราสามารถบล็อกได้นะคะ
เอา โอ้โห
advance ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปมวยถัดไปติดตามชมนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ